วันนี้เราก็อยู่กันที่ร้านช่างตือนะฮะ เอาเวฟ125มาทำ ขอยืมมอไซค์เวฟเนี่ยจากป๊าเพื่อที่จะเอาไปออกทริป แต่สภาพเนี่ยมันก็เก่ามากๆแล้ว เราก็เลยต้องเอามาบูรณะกันหน่อยนะฮะ เอามาเปลี่ยนยาง เปลี่ยนโซ่สเตอร์ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องหน่อย เพื่อที่จะเตรียมพร้อมสำหรับเดินทางไกล เวฟ125 คันนี้มี story กับผมมานานครับ มันเป็นรถที่ผมใช้หัดขี่ครั้งแรก แล้วก็ช่วงนึงเนี่ยไปเรียนด้วยกันทุกวันเลย และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ผมจะเดินทางไปไกลถึงจังหวัดน่าน ผมก็เลยรู้สึกว่ามันต้องเป็นเวฟ125 คันนี้แหละ เพราะว่าผมมั่นใจว่ามันจะพาผมไปได้ทั่วประเทศแน่นอน และเราก็ไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะไปจอดพังที่ไหนนะฮะ เพราะว่าร้านมอเตอร์ไซค์ทั่วๆไปเนี่ยเขาก็สามารถซ่อมได้อยู่แล้ว อุ่นใจมากๆ ก็เลยตัดปัญหาเรื่องไม่มีร้านซ่อมไปเลย แต่ก็นั่นแหละครับ ต้องเตรียมตัวหน่อย เราก็ได้ทำการไปจัดหาพวกซื้ออุปกรณ์มาติดเสริมเพิ่มเติมนี่แหละครับ เพื่อที่จะอำนวยความสะดวกระหว่างการเดินทางไกล เป็นอีกครั้งที่เราออกเดินทางกันตั้งแต่เช้ามืดเลย โดยหมุดหมายของทริปนี้เนี่ยเราตั้งใจจะเดินทางไปจังหวัดน่าน ซึ่งก็เป็นบ้านเกิดของเพื่อนรักของผมคนหนึ่งเลยตอนสมัยเรียน เลยอยากจะไปเที่ยวจังหวัดบ้านเกิดของเพื่อนสักหน่อย พอได้เริ่มต้นออกเดินทางเนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกโล่งใจยังบอกไม่ถูก แล้วก็ได้รู้สึกตัวว่าเราเนี่ยอยู่กับรูทีนเดิมๆทุกวันเลย ถึงมันจะไม่ได้แย่อะไรนะ แต่มันก็ทำให้เรารู้สึกเฉยชากับชีวิตในทุกวันแบบไม่รู้ตัว จนพอได้เริ่มต้นออกเดินทางครั้งเนี่ย ก็ทำให้ผมรู้สึกว่ากลับมามีชีวิตชีวาขึ้นมาอีกครั้ง บวกกับแสงไฟข้างทางและบรรยากาศตอนเนี่ยมันทำให้ผมรู้สึกเป็นอิสระและโล่งไปหมด เหมือนเราได้ทิ้งเรื่องราวเก่าๆไว้ข้างหลัง และกำลังเดินทางไปหาสิ่งใหม่ๆข้างหน้า เมื่อกี้เราออกจากจังหวัดชลบุรีแล้ววิ่งมาถนนสายบางนาตราดมาสักพักเนี่ย GPS เขาก็พาเรามาเจอแยกที่จะพาเรามาวิ่งบนถนนสายเลียบรันเวย์สนามบินสุวรรณภูมินะฮะ เรียกว่าพอฟ้าเริ่มสว่างเนี่ยเราก็เจอถนนเส้นเจ๋งๆกันเลย มันเป็นถนนเส้นยาวๆ แล้วก็มีวิวคือเครื่องบินตอนกำลังขึ้นให้ดู บวกกับบรรยากาศที่พระอาทิตย์เพิ่งขึ้นแบบเนี้ยถือว่าเป็นการเริ่มต้นทริปได้เจ๋งเลยครับ จากชลบุรีบ้านเราไปจังหวัดน่านเนี่ยก็มีเส้นทางให้เลือกไปได้หลายเส้นทางอยู่ จะไปทางฉะเชิงเทราผ่านสระบุรีลพบุรีเพชรบูรณ์เพื่อที่เราจะขึ้นไปเที่ยวไปพักที่เขาค้อภูทับเบิกสักคืนนึงเนี่ยมันก็เป็นแผนการท่องเที่ยวที่ดี แต่เมื่อกลางปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเพิ่งจะไปเขาค้อกันมาเองก็สามารถกลับไปติดตามดูในคลิปเก่าๆในช่องได้นะครับ ทางมันก็จะแบบเดิมๆเพราะว่าเราเคยไปมาแล้วไงเราก็เลยตัดสินใจขึ้นน่านทางจังหวัดอยุธยาเพื่อที่จะวิ่งถนนสายเอเชีย จะได้เห็นระหว่างทางที่มันแปลกใหม่แล้วก็จังหวัดอื่นๆบ้าง ภาพจำของผมที่มีต่อจังหวัดอยุธยาเนี่ยก็คงจะเป็นแนวหนังจักรๆวงศ์ๆเมืองเก่าโบราณมีช้างมีนักรบมีวัดเยอะๆซึ่งตัวผมไม่ค่อยได้สนใจอะไรในแนวนี้สักเท่าไหร่ แต่ไหนๆก็ผ่านมาแล้วจะขี่โฉบผ่านจังหวัดอยุธยาไปเลยเนี่ยก็น่าเสียดายแล้วเราก็ไม่ได้รีบไปไหนด้วย เราเลยต้องขอแวะเข้าไปดูกันสักหน่อยครับ มาถึงจนได้นะครับจังหวัดอยุธยาผมปักหมุด GPS เขาก็พามาตรงเนี้ยนะฮะ นี่เหมือนจะเป็นบริเวณของวัดพระศรีสรรเพชญเป็นจุดที่ให้เราได้เข้ามาเดินรับชมซากโบราณสถาน ก็มีการต้องเสียเงินค่าเข้าไปเดินชมภายในด้านในแต่ไม่แพงครับคนไทยก็10บาทชาวต่างชาติก็แค่50บาทเอง มันเหมือนที่เราเห็นในหนังในทีวีเลยอะวันนี้ก็ได้มาเห็นของจริงๆสักที แต่ก็ไม่สามารถเข้าไป ชมใกล้ๆกว่านี้ได้นะครับ เพราะเราเห็นเขาคล้องกลอนประตูอยู่ ไม่รู้ว่าปกติเขาเปิดหรือเปล่านะ จริงๆวัดที่มีโบราณสถานให้เดินรับชมเนี่ยมีหลายที่มากครับในจังหวัดอยุธยา แต่แค่ที่เนี่ยผมยังเดินไม่หมดเลย นี่ยังเหลืออีกเยอะเลยนะเนี่ย ใหญ่อยู่นะ แล้วก็เห็นแค่เนี่ยผมก็รู้สึกว่าพอใจแล้ว เราเดินทางกันต่อดีกว่าครับ ผมออกจากจังหวัดอยุธยา และกำลังเข้าไปวิ่งบนถนนสายเอเชีย เหลืออีกประมาณ 300 กว่าโล ก็แวะพักระหว่างทางไปเรื่อยอะครับ นี่ข้าวมื้อแรกของเราในวันนี้ ไป ลุยกันต่อดีกว่า ข้างทางสวยนะ แต่แดดโคตรร้อน แต่จะร้อนก็ร้อนไปเถอะ เตรียมใจมาเรียบร้อยแล้วแหละ ไป สู้ไป เดี๋ยวก็ถึงแล้ว ขี่มาเรื่อยจนตอนนี้ก็บ่ายแก่ๆแล้ว มีหลายครั้งเลยที่ต้องหยุดระหว่างทาง เพราะว่าข้างทางนี่สวยมาก ใกล้ถึงแล้วที่นอนของเราคืนนี้ และแล้วเราก็มาถึงจุดสิ้นสุดการเดินทางในวันแรกของเรานะฮะ ที่นี่ก็คือผาชมดาวจังหวัดพิษณุโลก เรามาถึงในช่วงเวลาที่เหมาะสมพอดี เป็นเวลาที่พระอาทิตย์กำลังจะลับฟ้า และวิวข้างบนนี้ก็สวยมากๆ มีลมพัดผ่านเย็นๆตลอด ทำให้ผมลืมไปเลยว่าเราตากแดดขี่รถกันมาตั้งไกล แล้วก็ขี่ขึ้นเขาขึ้นมาสูงมากๆ จนทำให้ผมหูอื้อไปหลายครั้งระหว่างทางขึ้นมา ที่นี่เหมือนจะเป็นลานกางเต็นท์เอกชนนะฮะ มีทั้งที่พักแบบบ้านพักและลานสำหรับกางเต็นท์ แต่ผมเนี่ยไม่ได้จองที่พักไว้ล่วงหน้าเลย กะว่าถ้ามาถึงเนี่ยคงจะมีที่เล็กๆให้ผมได้ปักเต็นท์นอนสักที่หนึ่งแหละในค่ำคืนนี้
โอ้ยน่ากลัวอย่างเงี้ย <laughs> มืดตื้อเลยอ่ะ พี่คนที่นี่คนเยอะไหมครับ
หมายถึงว่าชาวบ้านเหรอ
ที่มากางเต็นท์นะครับพี่
วันนี้เหรอหรือปกติเหรอ
ปกติแบบรวมๆมาพี่
มันจะเยอะเยอะคือวันเสาร์
อ๋อ
มาถึงนี่ก็เย็นแล้วกว่าจะกางเต็นท์เสร็จอีก ลืมไปเลยว่าเรายังไม่ได้กินข้าวเลย แล้วข้างบนเนี่ยเขาก็ไม่มีอะไรขายเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวหรือว่าน้ำเปล่าอะไรเงี้ย ไม่มีสักอย่าง จะมานี่ก็ต้องเตรียมตัวกันมาดีๆนะฮะ จะลงไปตอนมืดๆเนี่ยก็อันตราย เพราะว่ามันเป็นทางดินลงเขาด้วย ต้องใช้ความชำนาญในการขี่พอสมควร
ปกติเวลาไปไหนก็ ไม่ค่อยมีคน
ไฟทางเนี่ยก็ไม่มี
ไปเที่ยวอะพี่
ลงไปคนเดียวเนี่ยผมหลงแน่นอนขึ้นมาไม่ได้
เพราะผมไปช่วงที่คนเขาไม่ค่อยเที่ยวกัน
พี่เจ้าของลานกางเต็นท์เนี่ยเขาก็เลยอาสา
อ๋อเนี่ยฮะ
ให้ผมซ้อนมอเตอร์ไซค์ลงไปซื้อข้าวกินนะฮะ <laughs> ก็
เจ๊ถูกหวยเปล่า
ขอบคุณพี่เขาจริงๆนะครับผมรอดตายแล้วคืนนี้
ยังไงวะ
อืม ดูสภาพ เต็มไปหมดเลยของในเต็นท์ คืนนี้คงจะจบแค่นี้แหละ
สังเกตได้นะครับว่า ลมแรงมากเลย ตอนนี้ประมาณ ตี 3:52 ป่ะ มันตื่นมา 2-3 รอบแล้วเพราะว่า ลมมันแรง มันพัดเต็นท์ดังปุบปับปุบปับไง เนี่ย ตอนเนี้ยเสียงข้างนอกคือแบบ ลมแรงมาก เราได้ยินเสียงกระแสลมเลยอะ เพราะเราอยู่บนเขาสูง ประมาณสูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ 500 กว่าเมตรอะ
เสียงลมครั้งแรกเหมือนกันได้ยินเสียงกระแสลมบนเขาขนาดนี้ หนาวด้วยตอนนี้สั่นเลยอะ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับผม
ตอนนี้ก็เช้าละเวลาประมาณ 7 โมงกว่าๆจริงๆเราตื่นมาอาบน้ำตั้งแต่ 6 โมงครึ่งแล้วเพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยเราไม่ได้อาบน้ำนะฮะ เพราะอากาศนี่มันหนาวหนาวบวกกับฟ้าเนี่ยก็มืดและทำอะไรก็ไม่ค่อยสะดวก เราก็เลยตัดสินใจล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็นอนมันทั้งชุดเดิมเลยนะฮะ อากาศที่มันหนาวมันทำให้เนื้อตัวเราแห้งเราก็เลยไม่รู้สึกว่ามันอึดอัดหรือว่าเหนียวตัว เมื่อคืนเนี่ยเราก็เลยนอนได้สบายๆ ตอนนี้เราก็รีบเก็บของเก็บเต็นท์เพื่อที่จะเดินทางกันต่อนะฮะระเหยนานนักก็ไม่ได้เพราะว่าเราต้องเดินทางกันอีกเกือบ300โลนะวันนี้กว่าจะถึงจังหวัดน่าน ถึงเมื่อคืนเนี่ยในเต็นท์เราจะรกขนาดไหนนะแต่ตอนเนี้ยก็ต้องจัดทุกอย่างให้มันเป็นระเบียบเพราะพื้นที่เก็บสัมภาระของเราเนี่ยมันค่อนข้างมีจำกัดจะมายัดมั่วซั่วไม่ได้นะฮะเดี๋ยว กระเป๋ามันปิดไม่ลง ไปเราเดินทางกันต่อดีกว่า ออกจากพิษณุโลกเราก็ยิงยาวเข้าจังหวัดอุตรดิตถ์และแพร่เพื่อเข้าสู่จังหวัดน่าน และตอนนี้เราก็กำลังเข้าจังหวัดอุตรดิตถ์นะฮะเป็นถนนเส้นที่ตรงยาวเป็น100กว่ากิโลเลย แอบเหนื่อยอยู่ประมาณนึงเพราะรถเราบิดสุดๆวิ่งได้แค่100กิโลเมตรต่อชั่วโมงเองเครื่องมันก็สั่นมากแล้วเพราะว่ามันทำงานเต็มที่ของมันละ เป็นความเร็วที่ช้ามากสำหรับทางตรงยาวขนาดนี้แต่ก็นั่นแหละฮะรถเราเป็นรถแม่บ้านอะเนาะมันก็ทำได้แค่นี้แหละ แล้วเราก็เริ่มรู้สึกว่าช่วงล่างกับเบรกหลังรถเราเนี่ยเริ่มจะหลวมๆนิดๆแล้ว เพราะเราบิดแช่ยาวๆมา2วันติดนะเนาะ รถเราก็เก่าแล้ว เครื่องก็ทำงานตลอด ก็อาจทำให้มีน็อตบางตัวเนี่ยเริ่มคลายได้ เราก็เลยคิดว่าจะต้องหาร้านมอเตอร์ไซค์สักร้านนึงเนี่ยเพื่อเข้าไปตรวจเช็คกันสักหน่อย นี่ก็เป็นข้อดีของรถแม่บ้านออกทริปนะฮะ เพราะว่าหาร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ง่ายมากๆจริงๆ ไม่วุ่นวายเลย อะไหล่ก็พร้อมไม่ต้องรออะไรให้มันเสียเวลา ถ้าเป็นบิ๊กไบค์เนี่ยก็คงจะยุ่งยากหน่อย แต่ก็เขาทำความเร็วได้มากกว่าเนาะ มันก็มีข้อดีข้อเสียที่ต้องแลกกันไปนะฮะ ไป เรียบร้อยละ ไม่เป็นอะไรมาก เราเดินทางกันต่อดีกว่า
2 ลิตรครับผม โอ้ถึงหรือเปล่า เท่าไหร่ครับ
ถึงสักทีจังหวัดน่าน จุดนี้ก็คืออำเภอนาน้อยเป็นทางตอนใต้ของจังหวัดน่าน ซึ่งถ้าเรามาทางจังหวัดแพร่เนี่ยยังไงยังไงก็จะต้องมาถึงอำเภอนี้ก่อนเลยนะฮะ และนี่ก็เป็นอำเภอบ้านเกิดของเพื่อนรักของผมเอง มันทำให้ผมนึกถึงเรื่องราวเก่าๆตอนเรียนหนังสือเลย ถ้าเป็นเพื่อนกลุ่มๆเดียวกันเนี่ยก็จะรู้ว่าผมมาชอบปั่นในเพื่อนคนนี้มากๆ มันเป็นคนที่กวนตีนและสนุกจริงๆเลยนะ <laughs> ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน เราค่อนข้างสนิทกันแล้วก็เรียนด้วยกันมา5ปี ตอนเรียนจบนี่เราก็กอดคอกันจบมาพร้อมๆกัน เรารู้แค่ว่าเพื่อนเราเนี่ยอยู่อำเภออะไรและเคยเรียนที่ไหนของจังหวัดน่าน แต่เราไม่เคยเห็นแถวบ้านมาเลยนะว่าเป็นยังไง ส่วนหนึ่งผมเลยตัดสินใจมาที่นี่ก็เพราะแบบเนี้ยแหละฮะ แต่คราวเนี้ยเราไม่ได้มาหาเพื่อนเรานะ เพราะว่าตอนเนี้ยเขาก็ทำงานอยู่จังหวัดชลบุรีนี่แหละ ก็ได้มีการไลน์คุยกันซะมากกว่า ว่าเรามาบ้านมันแล้วนะ ผมชื่นใจและ happy มากๆ แล้วรู้สึกว่าแถวบ้านเพื่อนผมนี่มันโคตรจะสวยเลย เหมือนอยู่คนละโลกกับบ้านเราเลยอะ สงบและน่าอยู่มาก เหมาะกับการมาพักผ่อนท่องเที่ยวจริงๆ ถึงและที่พักคืนที่2ของเราที่นี่ก็คือขุนสถานโฮมสเตย์เป็นที่พักที่เขามีทั้งลานกางเต็นท์แล้วก็มีแบบบ้านพัก แต่คืนเนี้ยเราขอนอนบ้านพักหน่อยเถอะเพราะเอาตรงๆนะเมื่อคืนเรานอนเต็นท์นะมันหลับๆตื่นๆเพราะอากาศมันหนาวมากและพื้นที่ก็แคบๆเต็นท์เรานี่หัวกับเท้านี่ยืดสุดไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะติด แล้วเราก็เอาผ้าห่มมานี่บางจ้อยเลยเพราะว่าเราจะประหยัดพื้นที่เก็บของไง สังหรณ์มาตั้งแต่เย็นแล้วว่ามันจะหนาวเราก็ดูถูกความหนาวของภาคเหนือมากเกินไปนะฮะ แล้วจะได้ถือโอกาสเนี่ยชาร์จ power bank แล้วก็ซักเสื้อผ้าของเมื่อวานด้วย เพื่อความคล่องตัวเนี่ยเราก็เลยเอาชุดมาน้อยมากๆ ไปเดี๋ยวคืนนี้เราขอชาร์จพลังก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยไปลุยน่านกันต่อนะฮะ